ขอกระปูเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อ
จะบ่เลย เรียกมาอีกระวังเด้อวันนี้
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิพามาเลาะเก็บหอยกะต่าย หลังจากที่ขึ้นไปไร่นาแล้วคิดอยากตำหมากหุ่งกับอบหอย มันก็จะบ่มีหลายปานใด เพราะว่าบ่แม่นวันศีลมันก็บ่ออกมา อันนี้ก็บ่รู้ว่าเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวเนาะ ว่าวันศีลหรือว่าบ่วันศีล ก็คือคิดอยากเลยไปเลาะหา หอยกะต่ายหั้น ถ้าเป็นยามกลางคืนอาจจะได้หลายแหน่ เพราะว่ามันออกมาหากิน กลางวันบ่ค่อยมีปานใด หอยเชอรี่ก็มีอยู่แต่บ่หลาย แต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่ หอยเชอรี่หั้น เพราะว่ามันเป็นเขตนอกมันบ่อยู่ปานใด ถ้าเป็นแถวนาตีนบ้านอาจจะมี
ตัวใหญ่นี้
เห็นกะปูหรือว่าอิหยังก็เอาเบิดเนาะ เพราะว่าสิไปคั่วกินกับตำบักหุ่ง ฝนตกแนวนี้ก็คิดเห็นตอนยังน้อย เล่นน้ำแกงแต่ซบแหล้ซบหนาวพู้นแหละ นาก็ทันได้ดำแล้ว ฝนก็ฝนริน หอยกะต่ายมันจะหน่วยบ่ทันใหญ่เนาะ เพราะว่ามันยังมีหน่วยน้อยหลายอยู่ ส่วนหลายมันจะมักอาศัยอยู่แถวน้ำไหล บ่อนที่มีน้ำไหลหรือว่าบ่อนที่มัน หรือบ่อนที่มันเป็นน้ำเอาะเจาะแอะแจะเนาะ มันจะมักอยู่ ตอนนี้ก็เลาะมาเรื่อยเรื่อยเลาะมาเรื่อยเรื่อยจนได้หลายเติบแล้ว เมือเราก็สิมาอบ หลังจากที่อบไว้ก็สิมาตำหมากหุ่ง ลงท้ายตอนพักหมากหุ่ง เพราะว่ามักส้มส้มหวานหวานก็เลยใส่บักนาวหลายแหน่ บักนาวบักนาวบ้านเองมันก็แบบบ่อยากส้มปานใด น้ำก็บ่หลายเพราะเป็นมันบ่ทันแก่ มาเห็นภาพตอนกินแล้วก็ยังคิดอยากอีก ตำหมากหุ่งยามกินยามเพลป๊าโคตรแซ่บโคตรเข้ากันเลยกับบรรยากาศฝนตก กินหลายคนซุมกันโคตรแซ่บ มีหมากกระถินอ่อน คั่วกะปู คือเข้ากันสุดสุดเลย ลงตัวแรง ชิมไปคำแรกก็แซ่บ คำที่สองก็แซ่บ หมากกระถินก็พอดีกินเลยยังอ่อนอ่อน ถ้ามีหมากกระถินแก่มาปอกใส่แฮ่งคือสิแซ่บกว่านี้ อันนี้มันยังอ่อนมันบ่ทันแก่ แต่ก็แซ่บ